ละลายเนย 70 กรัม กับช้อคโกแล๊ต 100 กรัม แล้วก็น้ำตาล 50 กรัม ตั้งบนเตาไฟละลาย คนให้น้ำตาล เนย แล้วก็ช้อคโกแล๊ตละลาย เสร็จแล้วผสมขนมปังบดไป 100 กรัม ขนมปังธรรมดาแล้วมาบด ขนมปังกรอบๆ อะไรก็ได้ที่มันกรอบๆแค่หรือคุกกี้ก็ได้ อันนี้ใช้ขนมปังกรอบธรรมดา ขนมปังจืดแบบสมัยก่อน คนให้เข้ากัน เดี๋ยวก็จะเอามาอัดเป็นพื้น นี่ พื้นนี้ทาเนยเรียบร้อยแล้ว จะอัดลงไปข้างล่าง กดพิมพ์เสร็จแล้ว เอาพักไว้ ผสมน้ำตาลทรายแดง น้ำตาลทรายแดง 150 กรัม ชั่งแล้ว ชั่งเรียบร้อยแล้ว 150 กรัม แล้วก็ชีส 100 กรัม ชีสอันนี้ มองโชหรือว่าโรมกัส แล้วก็แป้งสาลีอเนกประสงค์ 100 กรัม ยังไม่ต้องใส่ ปั่นน้ำตาลทรายกับเนยก่อน ปั่นน้ำตาลกับชีสเรียบร้อยแล้วใส่ไข่ทีละฟอง ใช้ 3 ฟอง ใส่ทีเดียวไปเลย 3 ฟอง ใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ โอ้ ยังอู้ผิดติ๊กๆ แป้งสาลีอเนกประสงค์ 100 กรัม วันนี้พูดผิดบ่อย เสร็จแล้วก็จะใส่ฟลาช็อกโกแลตครึ่งลิตร อันนี้ส่วนแล้วครึ่งลิตร ฟลาช็อกโกแลตฟลาสำเร็จรูป ผสมลงไป ระหว่างนี้เปิดเตาอบไว้ที่ 100 องศา เราจะอบ 40 นาที แล้วปิดทิ้งไว้ 20 นาที ผสมให้เข้ากัน ผสมเลย เสร็จแล้วเราก็เทข้างบน จะไปเข้าเตาอบแค่ 100 องศา 40 นาที เอาไปเข้าเตาอบค่ะ